เอาละครับ คุยกับคุณ
สาธิตวงศ์หนองเตยไปแล้ว
สาธิตวงศ์หนองเตย ก็ต้องคุยกับอีกฝั่งหนึ่งเราจะไปกันที่
คุณนราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนราพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทนายคุณหมอรัตน์ครับ
ครับขอสอบถามนิดนึงคุณนราพัฒน์ประกาศจะชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่จะขออยู่แค่2
ค่ะ
ปี
ครับ
ถามที่มาที่ไปสักนิดสิครับ จะเป็นหัวหน้าพรรคทั้งทีทำไมจะเป็นแค่2 ปี
เออทำไมไม่อยู่ให้ครบอืม
ก็ถ้าเกิดว่าทำได้ดีมีคน <laughs> มีผู้สนับสนุนแล้วก็ทำได้ดีนะครับจริงๆก็อยากจะทำงานให้ต่อเนื่องแต่เพียงแต่ว่าผมคิดว่าในสถานการณ์ของพรรควันนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เรามีความตั้งใจและผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทับถามว่าวันนี้มันมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะแบ่งเป็นสองข้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ทำให้การทำงานของพรรคเนี่ยมันไม่เป็นเอกภาพ
ครับ
อาจด้วยหนึ่งเรื่องของโครงสร้างเรื่องของข้อบังคับเรื่องของกฎกติกาคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยจะเป็นธรรมเป็นกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ตามความคิดนะครับก็เลยมีความคิดว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเรามาก็เรียกว่าปัดกวาดบ้านของเราให้ดีเพื่อที่จะรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้แล้วก็ไปต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือจะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทำพรรคให้ยิ่งกลับมายิ่งใหญ่ได้เนี่ยผมว่ามันจะต้องมาหล่อหลอมและผมคิดว่าผมก็เป็นกลางๆที่สามารถที่จะ เดินหน้าพาประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้
โอเค
ก่อนที่จะออกไปสู้รบกับเขา
อืม
โอเค
ครับ
ประเด็นแรกคุณนรพัฒน์ก็รับว่าในพรรคขณะนี้มันขัดแย้งกันหนักจริงๆ
อืม
ครับแต่มันเป็นความขัดแย้งทางประชาธิปไตยนะครับ
โอเคโอ
ค่ะ
ความขัดแย้ง
เคเข้าใจ
อันนี้เข้าใจ
ความ
เข้าใจ
ได้ค่ะ
คิด
เข้าใจเ
อืม
ถูกไหมครับ
ข้าใจเข้าใจเข้าใจเ
ค่ะ
ครับ
ข้าใจดังนั้นที่อาสาเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคก็ตั้งใจว่าจะเข้ามาเพื่อที่จะแก้ความขัดแย้งเป็นอย่างแรกถูกไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นการประกาศจะอยู่แค่2 ปี การประกาศจะอยู่แค่2 ปีมันเป็นกลยุทธ์ในการ ที่จะโน้มน้าวให้บรรดาที่ประชุมเนี่ยโหวตให้คุณนราพัฒน์หรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่า วันนี้นะครับเรากลับมาทบทวน บ้านของเราก่อนนะครับแล้วก็มาช่วยกันสร้างบ้านของเราก่อน
อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนหมุนเวียนกันประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่ก็ต้องยอมรับ 77 ปีนะครับเรามีทั้งอุดมการณ์ที่มั่นคงแต่ว่า ในเรื่องของโครงสร้างข้อบังคับต่างๆมันอาจจะขับเคลื่อนไปได้ไม่ทันท่วงทีมาบวกกับ
ครับ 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 ครับครับ
กติกากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับครับ
จะไม่ เขาเรียกว่าไม่รัดกุมหรือไม่รอบคอบอะไรก็
ก็มาว่ากัน
อืม
นะครับมาว่ากันนะครับ
โอเค ผมจับประเด็นว่าคุณนราพัฒน์พยายามที่จะ ขายความคิดกับบรรดาสมาชิกขายความคิดว่าในสถานการณ์อย่างขณะนี้เอาคนกลางอย่างคุณนราพัฒน์เข้ามาปิดแผลขัดแย้งก่อนเถอะ2 ปีค่อยมาว่ากันใหม่ทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับประมาณปีครึ่ง2 ปีรีบทำให้เสร็จ
โอเค
แล้วก็คืนอำนาจให้กับสมาชิกได้ตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่ง
โอเค โอเค โอเคแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็แย้ง
ครับ
อืม
ทีมของคุณนราพัฒน์วางตัวนายกชายเป็นเลขาธิการพรรค ทันทีที่เห็นชื่อเลขาธิการพรรคทันทีที่เห็นชื่อนายกชายทุกคนเขาก็บอกว่ามันจะเป็นกลางได้อย่างไร
เออ
นี่มันทีมของเสี่ยต่อเขาชัดๆเลยอ่ะ
เออ
แล้วเสี่ยต่อไม่ใช่ จริงๆพี่ต่อเนี่ยก็คือวางมือทางการเมืองตามที่แกประกาศไว้ถูกไหมครับ
ตามที่แกประกาศ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่คราวนี้ถามว่า ทีมอย่างนายกชายหรือทีมอย่างใครไม่ใช่คนประชาธิปัตย์หรอครับ
อืม
อืม
อืมอืม
พวกเราก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขประชาธิปัตย์เรากินเลือดมันก็เป็นสีฟ้ากันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
และทำไมเราไม่มาทำงานร่วมกันทำไมจะต้องไปบอกว่าพวกไข่พวกนั้น
โอเค โอเค
ผมถึงบอกว่าเราอย่าใช้คำว่าพวกหรือ
อืม
ครับ
ข้างแต่เราใช้คำว่าแนวความคิดที่มันแตกต่าง
ครับ ครับ
วันนี้เราจะต้องเอาแนวความคิดมาหล่อหลอมแนวความคิดรุ่นเก่ารุ่นใหม่แนวความคิด
ครับ
ที่ เขาเรียกว่าปูชนียบุคคลของพรรคได้สร้างเอาไว้มาผสมผสานกันในความคิดใหม่ๆอย่างกลุ่มพูดถึงในความคิดของดร.เอ คุณมาดามเดียต่างๆซึ่งมันก็เป็นความคิดของคนรุ่นใหม่ๆที่สังคม
โอเค
อืม
เขาก็มองว่า
ครับ ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยมันน่าจะมีอะไรใหม่ๆมาขายบ้างนะมีคนใหม่ๆเข้ามา
ครับ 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 ครับ
มีการส่งไม้ต่อให้รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
อืม
ผมคิดว่ามันแค่เป็นความแตกต่างทางความคิด
โอเค
ถ้าเกิดถ้าคุณมาบอกว่าคนนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นผมว่าอย่างนั้นและกลุ่มแต่ละกลุ่มไม่ใช่ประชาธิปัตย์หรอครับ
โอเค
อ่า
ทุกอย่างมันต้องมีที่มาคุณนราพัฒน์ถามสักนิดสิครับทุกอย่างมันมีที่มา อะไรทำให้หลายๆกลุ่มในประชาธิปัตย์มองว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของเสี่ยต่อ ประกอบด้วยนราพัฒน์ประกอบด้วยนายกชายอะไรทำให้หลายๆกลุ่มเขามองอย่างนั้นมันต้องมีที่มาสิ
ผมเข้าใจว่ามันก็อาจจะเริ่มต้นมาจากแนวความคิด
ฮะ
ที่อาจจะแตกต่างกัน
อืม
นะครับเช่น เหมือนกับบางคนคิดว่า สไตล์การหาเสียงหรือสไตล์การจะนำพาพรรคหรือสไตล์การสื่อสาร เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นความคิดที่แตกต่างเขาก็เลยมองว่ากลุ่มนี้คิดแบบนี้ก็เอาไปอยู่ฝั่งนี้กลุ่มคิดแบบนี้ก็ไปอยู่ฝั่งนี้มันเป็นเรื่องของแนวความคิดผมถึงบอกว่าวันนี้เราเอาแนวความคิด
ครับ
มาตกผลึกกันดีไหม
โอเค โอเค
ว่าแนวความคิด สมัยเก่าสมัยใหม่รวมกันแล้ว
ครับ
เรามามันมีทางออกร่วมกันไหมนั่นคือเจตนาว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยละ
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรลดทิฐิของตัวเองหรือลดแนวทางที่มันจะสร้างความขัดแย้งหรือมันจะสร้างปัญหาในพรรคเนี่ยลดลงไปและวันนี้เราเอาพรรคมาเป็นตัวตั้งเราอย่าเอาบุคคลมาเป็นตัวตั้งถ้า
ครับ ครับ
อืม
ท่านเอาบุคคลมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
วันนี้มันไม่จบหรอกครับ
โอเคโอเคจริงไหมครับที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนไปขอตัวคุณนราพัฒน์มาเป็นหัวหน้าพรรคไปขอกับคุณพ่อไพฑูรย์นะจริงหรือเปล่าฮะ จริงไหมจริงไหมจริงไหมมีข่าวว่าจริงไหม
มีข่าวว่า
ก็เป็นการหารือกันนะครับผมถึงบอกว่าแนวทางของท่านเฉลิมชัยเนี่ยที่ท่านจะวางมือทางการเมืองไปแล้วท่านก็บอกว่าท่านก็อยากจะส่งไม้ต่อให้กับคนรุ่นต่างๆรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาซึ่งมีแนวทางว่าจะเดินไปทางข้างหน้าถูกไหมครับ
อืมอืม
ท่านก็เป็นห่วงพรรคท่านยังรักพรรคอยู่ถึงแม้ท่านจะต้องประกาศวางมือทางการเมืองแต่ท่านจะห่วงว่าแล้วมันจะไปยังไงต่อ
โอเค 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 โอเค
ก็อยากให้สิ่งที่ท่านได้ทำมาในช่วงเลขาธิการพรรคเนี่ยมีการสานต่อมีการเดินหน้าต่อ
โอเค โอเค โอเค
นะครับ
อืม
คุณแต่เขาก็มองว่าคุณเฉลิมชัยวางมือไม่จริง
อืม
ถ้าวางมือจริงคงไม่เคลื่อนไหวหนักคงไม่เคลื่อนไหวแรงสักขนาดนี้นะ
อืม
คำว่าประกาศว่าเลิกเล่นทางการเมืองแต่ถามว่า ท่านยังเป็นเรียกอะไรเป็นสมาชิกหรือเป็นคนที่รักพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้นะครับ
ครับ ครับโอเค
เพราะฉะนั้นการวางมือทางการเมืองกับการที่จะเอาใจช่วยสนับสนุนเสนอแนะผมว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย
อืม อืม
อืม
คนที่รักพรรคดีๆแม้กระทั่ง ยุคเก่าๆท่านโพธิพงษ์ท่านอะไรต่างๆท่านไพฑูรย์ท่านอะไรที่วางมือต่างๆก็สามารถที่จะ
ครับ
แนะนำหรือบอกได้ว่า
ครับ ครับ
ไปทางนี้สิลองไปทางนั้นดูลองอย่างนี้ดูผมว่า มันเป็นความคิดเห็น
ครับ
ของท่านในการที่ห่วงพรรค
ครับ ครับ ครับครับเรื่อง
นะครับแต่ท่านยืนยันท่านคำไหนคำนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับครับ
อืม
ท่านรักษาคำพูด
ครับแต่ไอการที่แกเดินแรงซะขนาดนี้ ทำให้ถูกมองว่ามันไม่ใช่เรื่องส่งไม้ต่อแล้วล่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของการวางทายาททางการเมืองวางทายาทอำนาจในพรรค
เออ
เพราะแกเดินแรงมากเหลือเกิน
เออมันมีมองมาในประเด็นเนี้ยค่ะ
เดินแรงขนาดยอมหัก คุณชวนแกก็หัก อย่างนี้เป็นต้นก็ยังงงๆกันอยู่เนี่ย ว่าตกลงแกวางมือจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ผมว่าแกวางแนวทางที่ถูกต้อง
ฮะ
สำหรับ
อ๋อวางแนวทางที่ถูกต้องให้พัก
อืม
ผมว่าวางแนวทางที่ถูกต้อง
อืม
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 ให้ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์
อืมอืมโอเค
ประชาธิปัตย์เป็นพรรคของคนทุกคนถูกไหมครับเป็น
อืมอืมอืม
ค่ะ
พรรคของมวลสมาชิก
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมจะเข้ามาพยายามทำกติกากฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศให้คนที่อยู่ข้างนอกเขามองเรามาแล้วบอกนี่ประชาธิปัตย์นี่น่าสนใจเป็นพรรคที่มีประชาธิปไตยสูงในพรรคและก็เป็นพรรคที่มีโอกาสก้าวหน้า
ครับ ครับ ครับ
ทางการเมือง
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นคนของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
สามารถ
ครับ
ผมยกตัวอย่างนี่คิดในใจนะครับยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนเลยเปิดเผยขึ้นเลยเช่น
ครับครับ ครับครับ
อ่ะเชิญค่ะว่า
ครับ
กรรมการบริหารอาจจะดำรงตำแหน่งมีวาระไม่เกิน2ปีไอ้2สมัย2วาระ
ครับ ครับ
ค่ะ
หัวหน้าพรรคอาจจะเป็นได้แค่2วาระเพราะว่ามีท่านคุณหมอเทียนชัยก็เสนอในที่ประชุมเหมือนกันว่าอยากให้ประชาธิปัตย์เนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์แก้ข้อบังคับให้
อืม ครับ ครับ ครับ
หัวหน้าพรรคแต่ละท่านเนี่ยมีวาระไม่เกิน2
วาระดำรงตำแหน่ง
โอเค
สมัย
อืม
อย่างนี้เป็นต้นผมว่ามันก็จะได้ปรับเปลี่ยน
โอเค โอเค
เจเนอเรชันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมาเพื่อให้มันทันต่อเหตุการณ์ทันต่อสมัยและก็
โอเค โอเค
อืม
การเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่จะเข้ามาพรรคเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะเจริญก้าวหน้าเติบโตในพรรคได้
โอเค ครับ
อ๋อมีโอกาสก้าวหน้าได้อืม
ครับ ครับครับครับคำถามสุดท้ายครับคุณนราพัฒน์ครับฝั่งเชียร์คุณอภิสิทธิ์รีเทิร์น ที่เขาดิ้นรนเหลือเกินเขาเสนอขอลดน้ำหนักสสในการโหวตหัวหน้าพรรคให้ต่ำกว่า 70% ที่เขาเสนออย่างนั้นผลักดันอย่างนั้นเพราะมีข้อเท็จจริงว่าสสปัจจุบัน 25 คนอยู่ในมือของเสี่ยต่อตั้ง 20 ดังนั้นถ้าคาข้อบังคับ
อืม
70% อย่างไร
โหวตยังไงก็แพ้อะ
ก็เกิดการรีโมทหัวหน้าพรรคได้ดังนั้นเขาของดใช้ข้อบังคับข้อนี้
อืม
มองอย่างนั้นด้วยไหมครับ
อันนี้มันเป็นหลักเกณฑ์ที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วและก็มีการใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าจะได้สสกี่คนจะได้สส80
ครับ
70 60หรือ 25วันนี้ไม่มีใครรู้เพราะกติกาเนี่ยมันเป็นกติกาที่เขียนมาแล้ว
ครับ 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 โอเค
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
มันเหมือนกับนักมวยครับจะต่อยแล้วครับวันนี้ตกลงคนนี้น่ากลัวนะเตะหนักเพราะฉะนั้นเราเขียนกติกาว่าอย่าเตะต่อยได้อย่างเดียวดีไหม
ครับ
ผม
อืม
อ๋อจะ
ว่ามันไม่แฟร์ครับ
โอเค
มาแก้เอื้ออย่างนี้ก็ไม่ได้อีกนะ
อีกฝั่งหนึ่ง
ถามว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคต
ค่ะ
ท่านบอกว่าไอ้อย่างนี้ไม่ดีแล้วอาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะใช้ตัวไหนท่านก็ต้องเอามาเข้าที่ประชุมหรือมาสร้างกฎเกณฑ์กันใหม่เพื่อให้เป็นธรรม
ครับ ครับ ครับ
ว่าในอีก 3 ปีนะสมมติว่าผมเป็นเสร็จปีครึ่ง 2 ปีผมถอนตัวออกมาแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
มีกติกาใหม่มาแล้ว
โอเค ครับ
อืม
ท่านก็ไปบอกเลยครับว่าวันนั้น
ครับ
ในอีก4 ปีข้างหน้าอาจจะไม่มีคำว่า70 30ก็ได้
โอเค
อ๋อต้องไปว่ากันอีกวงหนึ่งไม่ใช่วงนี้
โอเค เมื่อสักครู่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็บอกว่าไอ้ข้อบังคับเนี่ย มันใช้สมัยที่สสประชาธิปัตย์มี140 150โอเคแต่วันนี้บริบทมันเปลี่ยน
สสมี 25
มันเหลือแค่25เท่านั้นเองจะเอา
อืม
แล้วสส 25คนกับสส
25 คนมากำหนดชะตากรรมทางพรรค
150 มันแตกต่างกันยังไงครับ
น้ำหนักมันต่างกัน
เออน้ำหนักในการโหวตในการอะไรมันกลายเป็นว่าให้น้ำหนักกับสส
น้ำหนักมันต่างกัน
ผมว่า
20คนมีบทบาท
อย่าไปพูดถึงตรงนั้นผมบอกว่า
ค่ะ
นั่นมันคือกติกาที่เขียนมาเพราะฉะนั้นเราไม่ได้รู้หรอกว่าจะเหลือ 25หรืออะไรแต่ว่าเรา
อ่ะถูกมันเขียนมาก่อนอืม
โอเค
ให้เกียรติสสวันนี้สส25คนเขาก็เป็นสสเหมือนสมัยสส140คน 150คน
โอเค
อ่ะ
ถูกไหมครับ
โอเค
ผมว่ามันเราข้ามเรื่องนี้อย่าไปพูดเรื่องตรงนี้เพราะว่าถือว่ามันจบไป
โอเคได้ได้ได้
มันเป็นกติกาไปละ
แล้ว
ได้ได้ได้
อืม
การที่มันเขียนไปแล้ว
ชัดเจนครับ คุณนรพัฒน์กราบขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณนราพัฒน์แก้วทองค่ะรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวก็รู้อีก 2-3 วัน
ฟังคุณสาธิตวงศ์หนองเตยแล้วก็ฟังคุณนาราพัฒน์แก้วทอง
ได้ฟังสองมุม
มันหาจุดจบยากอ่ะ
ใช่เพราะแต่ละคนเขาก็มีมุมในมุมของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้ว
มันหาจุดจบยาก มันหาจุดจบยาก
แล้วจะจบยังไงอีก 3-4 วันข้างหน้าเนี่ย